ปีใหม่ปีนี้ผมและครอบครัวตั้งใจที่จะไปสัมผัสความหนาวที่เขาค้อ เพราะในช่วงนี้ลมหนาวพัดผ่านอีกครั้ง และการเดินทางของเราก็เริ่มขึ้นในวันที่ 30 ก่อนวันเคาท์ดาวน์1วัน ครั้งนี้เรามากัน 3 คนครับ และเราก็ไม่ผิดหวัง อุณหภูมิในช่วงกลางคืนเนี่ยอยู่ที่ 14 องศา มีลมพัดแรงตลอดเวลา จุดที่เราไปพักกางเต็นท์ก็จะเป็นสวนสนไทรใต้กังหันลมบนยอดภูเขานั่นแหละครับ
If you killed me with
กุลสตรีไทยจ้ะ ไม่ได้อะไรอะ <laughs> ไปหามาดิ ของเขียวยิ่งฮากว่าของหนูอีก
เวลามันโทรกับเอิญนะ
มันบอกว่าอะไร
มันชอบทำหน้าแบบ
เขียวอะเหรอ
อืม
เขียวเขียวมันฮาดีนะเขียว
ไม่ควรเอาไปลง
ทำไมอ่ะ
เออโดนดราม่า
ดราม่าจะเกิดยังไง
เฮ้ย ใครๆก็โดนทัวร์ลงได้เดี๋ยวนี้
ไอ้นี่เลย
ก็ดีเลย ขนาดโรงแรมเขายังต้องการให้ทัวร์ลงเลย
แล้วเราไว้ทางนี้เราจะมา เยอะมาก โอ้
เขาค้อมากี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ ความสวยงามและก็ธรรมชาติอยู่แถวๆหน้าของประเทศไทย ปัจจุบันมีจุดกางเต็นท์ที่เกิดขึ้นใหม่เยอะมากๆ เพราะใครๆที่เดินทางมาเขาค้อเนี่ยก็อยากจะสัมผัสกับธรรมชาติแบบใกล้ชิด เราสามคนเนี่ยเตรียมอาหารมาทำทานกันเยอะมากๆ ทำให้ผมหวนคิดถึงครั้งที่เดินทางมาคนเดียว แทบจะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ ต้องฝากท้องไว้กับร้านอาหารตามสั่งทั่วๆไป ซึ่งครั้งนี้ต่างจากครั้งอื่นๆอย่างแน่นอน
นะ พ่อดูแหนมให้แม่ด้วยนะ ใส่อย่างละนิด นอกนั้นเน้นผักจ้ะเพื่อสุขภาพ
ชาบูผักสุดมหัศจรรย์
สูตรมหัศจรรย์ ชาบู
อันไหนน้ำล้างมือ
อันนี้แหละ อันนี้ ย่างไหม ย่างเห็ด อันนี้ไหม เห็ดออรินจิ
เอาไปกลางๆนิดนึง
เย็บไป
เดี๋ยว
I didn't know what my heart was in for till into the room.
ดอกไม้ในหน้าหนาวในช่วงเดือนนี้ที่สวนสนไทรเนี่ยบานสะพรั่งชูช่อสวยงาม ส่งกลิ่นหอมรันจวนใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมกัน สองแม่ลูกเนี่ยดูตื่นตาตื่นใจกับดอกไม้มากๆ โดยเฉพาะน้องอ๋อมนะครับ เธอบอกว่าชอบมากๆเลยครับ ต้องบอกว่าผู้หญิงกับดอกไม้เนี่ยเป็นของคู่กันเลยครับ
Treating you, but you set the bar so high above the sky, and you nailed it to the floor.
'Cause for some odd reason I don't believe it in.
เป็นที่นอนนี่นอนลมนะฮะของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ใช้ไฟ110นะฮะไม่ใช่220นะครับงานค่อนข้างที่จะละเอียดงานดีมากนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มลมเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะอยู่ ในที่นอนนี่เลยคือตัวปั๊มลมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะสายไฟก็แกะตรงนี้นะครับแล้วก็เอาสายไฟออกมาแล้วก็ขยับออกนะครับ เป็นที่นอนอัดลม
เย็น
หนักมากความกว้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าความกว้างความยาวมันเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจแต่หนักมากแล้วก็ผ้ายางด้านหลังเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะหนาเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเดี๋ยวเรามาสูบลมเลยดีกว่า
ลูกไม่ชอบเห็ด
นะครับว่ามันจะยังไง เสียบก่อนอื่นต้องเสียบไฟ110ก่อนนะครับ แล้วก็บอก ขึ้นแล้วฮะ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆขึ้น ตอนนี้เราก็ไปนั่งจิบ กาแฟ รอ แป๊บเดียวนะฮะมันขึ้นเร็วมาก ช่วยขยับมัน ครับ คลี่นะคลี่เขาเรียกว่าคลี่ มันแข็งมากอะ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยได้ใช้ นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้ลองเริ่มแข็งแล้วฮะ นะฮะ แข็งมาก ประมาณนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะจะนอนสบาย ลุกนั่งสบายนอนสบายครับ
เดี๋ยวคุณมัมจะกินหมดก่อน มีแค่นั้นนะ
เอายัง คุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นตัวปล่อยลมนะฮะเป็นตัวปล่อยลมเวลา เราจะเอาลมออกเนี่ยเราจะปล่อยอย่างนี้ เห็นไหมฮะลมออกตรงนี้ นะครับมันก็จะเริ่มแฟบลงแล้วเวลา เราพอเราก็ หมุนมาทางด้านขวานะครับตามเข็มนาฬิกามันก็จะล็อกไว้นะครับแล้วเราก็จะเปิด ปั๊มลมเพิ่มนะครับตัวนี้มันอ่อนเกินไปแล้วนะฮะเราปั๊มลมเพิ่ม มอเตอร์ตัวนี้ก็จะทำงาน ก็จะปั๊มลมเข้าไป เห็นไหมฮะ ถ้ามันแข็งได้ที่มันจะตัดเอง โดยอัตโนมัติก็คือมันไม่สร้างลมไม่สร้างลมเป่าเข้าไปนะครับแต่มันก็ยังมอเตอร์ก็ยังทำงานอยู่แต่มันจะไม่สร้างลมเข้าไปนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์นะฮะเปิดปิดธรรมดานะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นเก็บสายไฟพอเราได้ที่แล้วเงี้ยปุ๊บ เราก็ ตัวนี้ใช้ไฟ110นะฮะอย่าไปเสียบ220นะไม่นะฮะ นะครับ พอเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เก็บตัวนี้เข้าไปนะครับ เก็บปุ๊บเก็บสายไฟแล้วก็ตัวนี้ล็อกปุ๊บเก็บเรียบร้อยนะครับคือตัวนี้มันเป็น ผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันคือวัสดุอะไรแต่มันหนาแล้วก็แข็งมาก
เอานอนลง นอนดิว่ายาวได้แค่ไหนไอ้ <laughs> พรีเซนเตอร์
โอ้ยอะไรมันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เอามาแล้วหนูเอาเสื่อไปกลางตรงนู้นไปยกที่นอนไปเดี๋ยวแม่ยกที่นอนไปก่อน แม่ว่าได้ไม่ต้องไอ้นี่เลย
พ่อจะเข้าแนวนอนเลยอ่ะมันไม่ได้หรอก
เพราะว่าเต็นท์เราอ่ะมันไอ้นี่ได้
เต็นท์เรา มันยาวกว่าเต็นท์เราอีก
ได้เชื่อ
น้ำหนักมันเบามากอ่ะ มันก็
หนูขยับอันนี้ไหม มันใหญ่กว่าเต็นท์แล้วเนี่ย
ได้ไหม
แม่ก็นึกว่าพ่อจะมา แม่ก็รอพ่ออยู่
เฮ้ยเยอะ
เอาไปจับดิ เอาไปจับฝั่งโน้นลูกจับไว้ก่อน
เข้าได้ไหม
ลูกมันไม่น่าได้ละ
อ่ะลองเข้าดู
โอเคเข้าไม่ได้ละ
มันเข้าไม่
ถ้างั้นเดี๋ยวปล่อยลมออกก่อนแล้วก็ ปั๊มใหม่ทีหนึ่ง
แล้วค่อยเอาเข้า
โอเค
โอเค
จะเอาเข้าไว้ในเต็นท์นะฮะคุณผู้ชม พยายามที่จะเอาเข้าเต็นท์
เต็นท์เราระเบิด
แต่มันใหญ่เกิ
ไม่ป้าบอกว่าได้
นรูเต็นท์
ถ้าเต็นท์เราระเบิด
แต่ก็ไม่ต้องเป่าแบบไม่ต้องปล่อยเยอะอะ
ไม่ต้องปล่อยเยอะ
ให้หมดเลย
หมดเลยเหรอ
เอาแค่เท่านี้มันเข้าก็ได้
เสียงเหมือนบ้านลมเลย
หนูดึงไป
รู้ว่ามันเข้าไม่หมดหรอก
ได้เดี๋ยวแม่จะปฏิบัติการให้
รู้ไม่ได้
เข้าได้ไหม
อย่านะ
คุณผู้ชมลองลุ้นดูสิครับว่า
อุ้ย
จะเข้าได้กันไหมแต่เคยลองเอาเข้าดูแล้วมันเข้าได้นะครับ ตอนแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนั้น
ระดับฝีมือ
สูบลมอยู่เปล่า
ได้เฉย
เข้าได้แล้ว
ได้เฉย
นะฮะโอเค
เอ้ย
เข้าได้แล้ว
เฮ้ยได้
เดี๋ยวเราไปสูบลมกันให้มันตึง
ลูกหาซิปไม่เจอ
I hear you laughing and I see you smile. You know that you're my everything.
ช่วงค่ำๆของวันเขาดาวอากาศยังเย็นสบายครับประมาณ 18-19 องศาผมก็น้องอ๋อมเนี่ยเดินชมทัศนียภาพรอบบริเวณคุณหม่ำก็ทำอาหารไว้รอหลังจากนั้นนะครับเราก็มานั่งทานอาหารร่วมกันพร้อมกันนั่งดูทีวีเพื่อรอเวลาที่จะเข้าดาวในช่วงเที่ยงคืนอากาศเริ่มลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือ 15 องศาตอน 5 ทุ่มซึ่งเราไม่ชินกับอากาศแบบนี้ต้องขอบอกเลยว่าหนาวมากๆเลยครับ
I can see when I got your love, when I got your love, when I got your love. We'll walk through sunshine. We'll die. You always find a way to ease.
มา ความเงียบเหงารับจนหยาดน้ำตา วันเวลาดีๆกำลังจะจากฉันไป ทั้งที่เรารู้ว่าต่างมีใครแต่ความสัมพันธ์นี้มันล่วงเลยไปสุดท้ายลึกๆต่างรู้ว่าเราได้ทำร้ายใคร
จากเก็บของเสร็จเราก็ลงจากกังหันลมนะครับเพื่อจะย้ายไปที่นานาแคมปิ้งซึ่งไม่ห่างจากกังหันลมเท่าไหร่นักขับรถไปทางพระตำหนักนิดเดียวก็ถึงแต่ก่อนที่จะไปถึงนะครับเราก็แวะตรงจุดชมวิวหน้าอำเภอซึ่งจุดนี้มีของขายเยอะมากๆทั้งของฝากและก็ของสดอาหารเช้ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาแวะซื้อของกินกันเยอะมากๆซึ่งตรงนี้นะครับผมได้พบกับนักดนตรีเปิดหมวกซึ่งกำลังบรรเลงเพลงเพราะๆให้กับนักท่องเที่ยวฟังกันอย่างมีความสุขจุดตรงนี้วิวสวยมากๆถ้าใครมีโอกาสได้มาเขาค้อเนี่ยอย่าลืมมาเช็คอินถ่ายรูปกันตรงนี้ด้วยนะครับ
เสียไป โอ้ รักของเรา จากนี้ไป ต้องฝืนเท่าไร แค่รู้ตอนนี้ฉันมีเธออยู่
เอาว่าปลาต้องโก
เมื่อเดินทางมาถึงนานาพาราดิโซแคมปิ้งจุดแคมปิ้งเปิดใหม่ที่อยู่บนยอดเขาวิว 360 องศา สถานที่ที่เนี่ยสวยงามมากๆ ซึ่งเจ้าของเนี่ยทั้งพี่เปิ้ลและก็พี่นุกำลังจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้เป็นจุดจอดนอนของสายแคมป์ทั้งกางเต็นท์และก็จุดจอดรถนอนของรถ camper ทุกชนิด แต่ถ้าเกิดใครมาแบบไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเนี่ยก็ที่นี่ก็จะมีห้องพักไว้รองรับหลายห้องเลยนะครับ ถ้าใครจะไปก็สามารถที่จะปักหมุดเป็นไร่ธรรมนูญรีสอร์ทนะฮะ หรือจะโทรไปที่เบอร์ 0642282642 ก็ได้เลยนะครับ ช่วงกลางวันอากาศกลางแดดเนี่ยจะร้อนมากๆ แต่ถ้าเกิดอยู่ในร่มเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าอากาศเย็นจากลมที่พัดเข้ามา ซึ่งเป็นลมเย็นๆ ความสุขเล็กๆของครอบครัวเล็กๆ ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ กับการท่องเที่ยวไปในธรรมชาติ ซึ่งนานๆครั้งครอบครัวจะมาด้วยสักครั้งหนึ่ง อากาศที่นี่นะครับยิ่งเย็นยิ่งหนาว อุณหภูมิเนี่ยลดลงเรื่อยๆ ต้องขอชมห้องน้ำที่นี่นะครับว่ามีทั้งหมด 6 ห้องแล้วก็สะอาดมากๆ และที่สำคัญมีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องด้วยนะครับ พี่เปิ้ลซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่อดีตแอร์โฮสเตสของสายการบินชื่อดังแห่งหนึ่ง บอกว่าที่เขาค้อเนี่ยพอเย็นมาเนี่ยจะหนาวมากๆ ถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยจะอาบน้ำกันไม่ได้เลย และพี่เปิ้ลยังบอกอีกว่าอยากให้ผู้ที่มาพักที่เนี่ยสบาย และก็อบอุ่นเหมือนกับอยู่บ้านของตัวเอง ซึ่งก็ถูกต้องเลยนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าอบอุ่นจริงๆ
เอามาลอง
ได้เวลาของลูกแล้ว
ลองได้ลูก
ปิดยังไง
I heard about you long before we met. You're winsome and it's what they said. Underneath your glitter and your gold, you can't deny the fact that you are growing old.
นี่ที่ไหนเนี่ย
I hear you laughing
อ๋อที่หมอชิด
and I see you smile. You know that you're my everything. Life of the party
ขี้เถ้ากับถ่านร้อนมันไม่เหมือนกัน
as you dance around.
อาหารที่เราทำทานกันก็จะเป็นอาหารแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าเราทำอาหารยากๆไม่เป็นนั่นเอง วันนี้ได้ปลามาจากแมคโคร1ตัวก็เลยย่างปลาทานกันนะครับ
ย่างปลาเสร็จก่อน
แล้วก็ได้มันมาจากตลาดเขาค้อด้วย
เรา ค่อยย่าง
ก็เลยเอามาเผาทานกันด้วย อากาศเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆ อุณหภูมิตอนนี้จะอยู่ประมาณ 17-18 องศา มีลมเย็นๆเนี่ยพัดเข้ามาตลอด ถ้าใครที่ชอบบรรยากาศบนเขาแบบนี้ก็มาได้เลยนะครับ ที่นานาพาราดิโซเขาค้อนั่นเอง
When I got your love.
ฉันภูมิใจโดยการอ่านแล้วก็ไม่ตอบ
เค้กเพื่อนให้เหรอ
We'll walk through sunshine. And we'll You always find a way to
ก็ขอหน่อยช้อนหนึ่ง
เฮ้ผมรู้จักเขาอะเขาเป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ที่อังกฤษอะ
โอ้นิดเดียว พอเยอะไป
เขาย้ายอสูรออกจากสุสานอีกแล้ว ก็ไม่อยากจะโทษใครนะแต่คุณมีหน้าที่ป้องกันเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ ผู้หญิงที่อยู่กับเขาเธอรู้เรื่องนี้ เรื่องที่ไม่มีมนุษย์คนไหนรู้ได้ เธอรู้ว่าอสูรถูกฝังอยู่ไหน เราอยากให้เธอนำทางไปหากำไร ซึ่งเธอก็ทำ พวกนั้นได้มันไป
อย่าเพิ่งตกใจกันเกินไปดีกว่า
อืม เพราะวันพรุ่งนี้
ไอตัวอะไรแมมมี่เหรอตัวนี้มันเป็นมัมมี่เหรอ
เดอะมัมมี่ มัมมี่ตัวเดิมป่ะวะอืม
What year it is นี่ปีอะไร
ลูกมันฉลาดมันแม่มันมากเลยอะ
ไปนู่นแล้ว
อืม หนูจะเอาหมูสามชั้นอีกไหมล่ะลูก ลวกอีกปะ เดี๋ยวเราแป๊บนึง
I can see when I got your love. When I got your love. Oh.
ตื่นเช้ามาด้วยความสดใส อากาศตอนเช้าเนี่ยดีมากๆเลย คุณมัมบอกว่าจะทำขนมปังไข่ให้ทานกับกาแฟ ทำให้ผมนึกถึงสมัยที่ไปทำกิจกรรมแจกของให้กับโรงเรียนในชนบท คุณครูท่านหนึ่งเคยทำให้ทาน รู้สึกว่ารสชาติเนี่ยอร่อยมากๆเลย เขาค้อถึงจะไกลจากกรุงเทพ 400 กิโล ถ้าใครมาแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าจะคุ้มมากๆ ผู้คนใจดี อัธยาศัยดีทำให้เรามาแล้วรู้สึกว่าอบอุ่น ถ้าใครมาเขาค้ออยากจะให้มาสัก 3-5 วัน เพราะว่าที่นี่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆ ถ้าจะให้ดีเที่ยวให้ครบทุกที่เลยนะครับ
อาจารย์พูดผิดอาจารย์ก็พูดผิดนั่นแหละ อาจารย์หมอพูดผิด
วันหยุดพักผ่อนของเราไม่เท่ากันนะครับ บางคนมีเยอะ บางคนมีน้อย บางท่านที่เกษียณแล้วนะท่องเที่ยวไปในธรรมชาติได้ตลอด หลายคนที่มาเขาค้อจะมาแบบ no plan ไม่มีจุดหมาย ค่ำตรงไหนก็หยุดพัก อยากพักตรงไหนก็เลี้ยวรถเข้าไปได้เลย ทุกที่ยินดีต้อนรับนะครับ เขาค้อเนี่ยฤดูไหนก็น่าไป เหมาะแก่การยกก๊วนชวนแก๊ง หรือจะไปกันแบบครอบครัวก็ดีมากๆเลย โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับบอกได้เลยว่าฟินสุดๆ อย่างแรกก็คืออากาศหมอกก็มีแถมที่พักและจุดกางเต็นท์ราคานี่ดีงามมากๆเลยนะครับ
I scrolled down your Insta page, saw a picture that I didn't want to see. You had his hand around your waist and a smile on your face, like the way you look at me. 'Cause only 8 months ago he was holding your hand, slow dancing and kissing.
ทริป 3 วัน 2 คืนของผมบอกได้เลยนะครับว่าสดชื่นมากๆ อย่างที่เขาบอกกันว่านอนเขาค้อ 1 คืนอายุยืน 1 ปี ก่อนกลับกรุงเทพแวะไปที่สวนดอกไม้คุณใหญ่ ชมดอกไม้นานาพันธุ์ที่บานสะพรั่งชูช่ออยู่ในช่วงนี้ หลังจากนั้นสายๆก็เดินทางกลับกรุงเทพสัญญาว่าจะกลับมาใหม่ในฤดูฝนปีหน้าครับ
ไหนส่งไลน์มาให้หน่อย
Street. Even when you try to tell me
ส่งมาแล้วเหรอ
I got no real reason to worry, my mind starts to imagine things that never happened, that you're still in love with some other has. Baby, I'm just asking, do you think I'm gonna be the last one? Last one. I've heard stories about Ed and Day, professing all the love from a once upon a time that they threw away. And the fear that I'm fighting is constantly rising in the back of my mind.